ใครกำลังมองหากรรไกรตัดแต่งกิ่งสูงอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้ก็มีมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับของโปโกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมลองใช้ในสวนของผมแล้วโอเคเลยนะครับ ที่เขาเตรียมมาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวกรรไกรนะครับ แล้วก็จะมีเลื่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้ามสไลด์ ผมซื้อมาแบบ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัวกรรไกรเนี่ยติดตั้งง่ายมากนะครับ ใส่สกรูแค่หนึ่งชุดเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถพร้อมใช้งาน แต่ถ้าเกิดนะครับกิ่งที่เราต้องการตัดเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ เขาก็จะมีตัวใบเลื่อยมาให้เราด้วยนะครับ เลื่อยก็คมใช้ได้นะครับ ถอดสกรูออกแค่สองตัวแค่นั้นเองนะครับ การติดตั้งเนี่ยง่ายนะครับ เหมาะสำหรับทุกๆคนเลยนะครับ ตัวนี้ง่ายผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ เมื่อเราขันสกรูแน่นพร้อมแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะไปทำงานได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ รอกก็เบานะฮะ ที่ผมทดลองใช้อยู่ในสวนนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการตัดปลายยอดของมังคุดนะครับ เพื่อที่จะคุมทรงพุ่มของเขานะครับ ก็ตัดง่ายตัดดีแล้วก็ตัดสะดวกมากๆ ใบมีดคมกริบเลยนะครับ แล้วก็ตัวด้ามเนี่ยเบานะครับ ใช้งานง่าย เชือกก็ดึงง่าย เพราะว่าเขามีรอกนะครับ ช่วยผ่อนแรง ตัวกิ่งที่ผมตัดเนี่ยจะมีขนาดประมาณเกือบนิ้วจนถึงนิ้วกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกิ่งที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นเลื่อยดีกว่านะครับ ตัดง่ายตัดสะดวกแล้วก็เบานะครับ เบาแรงมาก ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็แนะนำเลยครับ ตัวนี้นะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ ใช้งานง่ายและดีด้วย